สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารไทยไปให้เพื่อนๆ แล้วก็คนที่ทำงานที่ออฟฟิศในอพาร์ตเมนต์ที่นุ้ยมาพักอาศัยอยู่นะคะที่นี่นะคะทำอาหารให้เขาได้ชิมกันนะคะ มีเมนูก็คือผัดไทยไก่ แล้วก็แกงแดงเต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากับข้าวจะออกมาหน้าตายังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปให้เพื่อนๆต่างชาตินะคะ ได้ชิมกันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำอาหารกันเลยนะคะนุ้ยก็ตั้งกระทะไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนะคะ ทำแกงแดงก่อนนะคะ เพราะว่าผัดไทยเนี่ยเดี๋ยวเส้นจะอืดทำทำแกงก่อน ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงนะคะ เป็นเครื่องแกงกระป๋อง ตอนนี้นะคะนุ้ยก็อยู่อพาร์ตเมนต์มาได้ประมาณ จะสองเดือนแล้วนะคะ ก็ย้ายออกมาจากเท็กซัสประมาณเดือนมีนา ต้นเดือนมีนา แล้วก็เดือนนี้ก็สิ้นเดือนเมษายนแล้วก็สองเดือนนะคะ กำกำลังรอบ้านใหม่ให้ปรับปรุงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยได้ย้ายเข้านะคะ ก็รอแต่ช่างทาสีนี่แหละค่ะยังไม่เสร็จเลย <laughs> นี่นะคะ เครื่องแกงนุ้ยก็ใส่ของแม่สีนะคะ ใส่ไปหมดเลย ใส่ไปหมดเลยนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ ระหว่างทำกับข้าวนุ้ยก็จะชวนคุยเนาะ มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้ได้สองเดือนใช่ไหมอย่างที่นุ้ยบอกเนาะ แล้วก็พนักงานที่ทำงานที่ออฟฟิศ ที่เนี่ยนะคะ เขาก็ใจดีนะคะ ใจดี แล้วก็เมื่อประมาณสองวันก่อนนะคะ เขาก็เอาพวกอาหารเช้า พวกขนมปังนะคะ มีกล้วยผลไม้นะคะ มีกาแฟนะคะ ก็คือไปดักตรงประตูหน้า gate ที่เข้าออกที่คอนโดหรือว่าที่อพาร์ตเมนต์นะคะ เขาก็จะมีประตูเข้าออกแล้วมันต้องใช้การ์ดนะคะ เพื่อที่จะเข้าออกอาคารเนาะ เขาก็ไปดักตรงประตูทางออกประมาณสักประมาณช่วงแปดโมงเช้าช่วงที่ ลูกบ้านนะคะ ช่วงที่คนที่อาศัยเนี่ยที่อาศัยอยู่เนี่ยต้องออกไปทำงาน เขาก็เอาพวกอาหารเช้าไปเสิร์ฟตรงประตูนะคะ ก็ยื่นให้ในรถในรถยนต์นะคะ ก็คือยื่นให้แล้วก็ เซ แล้วก็ บอกให้ทุกคนแบบ have a good day นะคะ มีวันศุกร์ เออ มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเนาะ เขาก็เสิร์ฟขนมนะคะ ขนมให้ แล้วก็พวกช่าง หรือว่าคนที่ทำงานก็อัธยาศัยดีนะคะ นุ้ยก็เลยทำกับข้าวไปให้เขากินเนาะ ต่อไปนุ้ยก็จะใส่กะทินะคะ กะทิคั่ว คั่วที่ให้มันแตกมันนะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์ที่นี่ก็ตกประมาณค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์นะคะ ต่อเดือน นุ้ยกับสามีก็โชคดีนะคะ ได้แบบสัญญาระยะสั้น สี่ เดือนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยที่อพาร์ตเมนต์โดยทั่วไปเวลาที่จะเช่าที่จะอยู่นะคะ เขาก็จะให้สัญญาระยะสั้นประมาณ เอ่อ หก เดือนเนาะ แต่ว่านุ้ยเนี่ยโชคดีมากๆนะคะ พี่จี๊ดนะคะ พี่จี๊ดที่อยู่ที่เมืองเดียวกันเนี่ย เขาเป็นคนส่งลิงก์เนี่ยค่ะ ที่อยู่ของคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นี้มาให้นะคะ นุ้ยก็เลยให้สามีลองเช็คดูก่อนที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะ ก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็ต้องขอขอบคุณ <laughs> พี่จี๊ดด้วยนะคะ พี่จี๊ดสิมาอ่ะ นี่นะคะ นุ้ยก็คั่วกะทินะ เติมกะทิแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ แต่นุ้ยให้ดูคั่วกะทิจนแตกมันนะคะ ข้างห้องย้ายย้ายออกนะคะ ไม่ใช่ข้างห้องเขาอาศัยอยู่ข้างบนข้างบนนะ อยู่อพาร์ตเมนต์นี้ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เป็นเพื่อนบ้านเราอาศัยอยู่รอบๆข้างหรือว่าข้างบนห้องนะคะ แล้วเราอยู่ข้างล่างนะคะ บางทีเขาก็อาจจะทำเสียงดังบ้างนะคะ ในตอนกลางคืนอย่างเช่นที่นุ้ยมาอยู่เนี่ยเนาะ แล้วคนที่อยู่ด้านบนอ่ะ เขาน่าจะทำงานแล้วเลิกดึกเนาะ ประมาณห้าทุ่ม สี่ห้าทุ่มเขาเลิกงานมา เขาก็ ก็คือเป็นปกติเนาะ อยู่ในอพาร์ตเมนต์เขาก็ส่งเสียงดังบ้างนะคะ แล้วก็เดินดังบ้างเงี้ย เราก็ทำใจเอานะคะ ก็ ก็คิดซะว่าอยู่นี่อีกสักสองเดือนก็ออกแล้วนะคะ รอบ้านเสร็จก็ออกไปอยู่ที่บ้านใหม่ถ้าหากว่าคนอยู่ที่นี่นะคะ เป็นระยะเวลาสัญญาประมาณหนึ่งปีขึ้นไปเงี้ยนะคะ ก็ ค่าค่าเช่าก็อาจจะถูกลงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ประมาณนี้ก็ประมาณเกือบ สี่หมื่น บาทไทย ตกเลขไงบอกนุ้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินดอลลาร์มันค่อนข้าง ได้ราคานะคะ คือ หนึ่ง ดอลลาร์ประมาณ สามสิบสี่ บาทไทย ลองไป Google ดูนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันสูงขึ้นอ่า สูงขึ้นนะคะ หนึ่ง ดอลลาร์ สามสิบสี่ บาท เออ นั่นแหละค่ะ คนที่ทำเงินดอลลาร์ได้แล้วส่งกลับไทยตอนนี้เนี่ย ยิ้มหวานเลยค่ะ เพราะว่าค่าเงินสูง นุ้ยก็ยิ้มหวานไปด้วยต้องส่งเงิน ส่ง ส่งเงินไปที่บ้านนะคะ ส่งเงินไปให้แม่พ่อนะ แล้วก็ ดูแลค่าใช้จ่ายที่บ้าน เดี๋ยวนุ้ยใช้กะทิ อันนี้หนึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็อีกครึ่งกระป๋อง ยี่ห้อนี้เขาบอกว่าอร่อย Chef's Choice นะคะ ใครอยู่อเมริกาลองไปหาดูนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ที่ไทย กะทิยี่ห้อไหนอร่อยลองบอกนุ้ย เพราะว่าถ้า หากะทิสดเนี่ยนะคะ ก็ยากเนาะ ก็กะทิกระป๋องเนี่ยสะดวกสุด ยี่ห้อนี้ก็อร่อย อร่อยดี อร่อยสมชื่อเลย เรื่องบ้านนี้นุ้ยคิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะคะ น่าจะได้ย้ายเข้าไปอยู่แล้วล่ะ สักพักหนึ่งนะคะ น่าจะไม่เกิน หนึ่งสัปดาห์หลังจากวันนี้นะ หลังจากวันที่นุ้ยลงคลิปนะ คิดว่าไม่นาน รอช่างทาสีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว สามีก็จะโทรไป จองช่างเพื่อที่จะมาทำความสะอาดพรมนะคะ เพราะว่าพรมในห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องใต้หลังคาเนี้ยมันมีพรม เราเก็บพรมไว้อยู่นะคะ ก็ต้อง ให้ช่างนะคะมาทำความสะอาดพรมนะคะ เหลือแต่ที่เป็นห้องรับแขกที่เป็น พื้นไม้ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นพื้นไม้นะคะ เอาพรมออกในห้องรับแขกแล้วก็ห้องซันรูม น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์น่าจะย้ายเข้าอย่างแน่นอนทุกคน เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็มีช่างนะคะ มา ดูดซ่วม เออ <laughs> ดูดซ่วม ก่อนที่เราจะย้ายเราก็ต้องแบบทำ ทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ จะได้แบบเข้าไปอยู่อย่างสบายใจเป็นเจ้าของบ้านใหม่อย่างเต็มตัว โอเคนะคะทุกคน ใส่กะทิไปอีก สามีนุ้ยออกไปซื้อ ฟลอยนะคะ ที่จะเอามาใส่ผัดไทยเนาะแล้วก็จะเอา แกงแดงเนี่ยใส่ในถาดที่มันเป็น ถาดฟลอยนะคะ เพื่อที่จะไปให้พวก เพื่อนๆต่างชาตินะคะ จะได้ไม่ต้องแบบคอยเป็นห่วงว่าเราเอาอุปกรณ์หม้อ หรือว่าถาดเนี่ยเอาไปให้เขาแล้วเขาก็ ไม่ดูแล ก็ใช้เป็นฟลอยด์อย่างเงี้ยก็ง่ายดีกินเสร็จเขาก็ทิ้งฟลอยด์ได้เลยนะคะ เนี่ย แล้วการที่จะมาอยู่อพาร์ตเมนต์นะทุกๆคนที่ต่างประเทศนะที่อเมริกานะคะ ก็คือทาง อพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาตรวจสอบประวัติของนุ้ยกับสามีก่อนนะทุกๆคนว่า เออ มีรายได้เท่าไหร่นะคะ ที่จะมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เขาก็สอบถามรายได้แล้วก็ต้องดู credit score นะคะ ก็ดู เอกสาร นะคะ ใบขับขี่ซึ่งมันเป็นแบบคล้ายๆบัตรประจำตัวเรานะเขาก็ต้องตรวจเช็คดูถ้าหากว่ารายได้มันไม่ถึงเกณฑ์หรือว่า ไม่มี อาชีพที่มั่นคงนะคะเขาก็อาจจะไม่ให้เราเช่าเขาก็ดูรายละเอียด ประวัติเราด้วยนะ เขาก็ขอเป็นข้อมูลของนุ้ยไปด้วยสำหรับผู้เช่าร่วมนะคะ ไม่ใช่ว่าใครสมมติว่าเราเป็นผู้เช่าใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้ใครมาอยู่กับเราก็ได้มันไม่ใช่นะคะสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่นุ้ยอยู่นะคะ ก็ค่อนข้างเข้มงวด มีประตูเข้าออก ต้องใช้การ์ดนะคะ แล้วก็ ตืดบัตรนะคะ ตืดการ์ดเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปแล้วประตูมันก็จะปล่อยให้เราเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แล้วก็เวลาเราออกประตูก็จะมีประตูปิดเปิดแน่นหนา แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยทุกๆคนสระว่ายน้ำแล้วก็มี เอ่อ มีคล้ายๆเครื่องออกกำลังกายนะคะ เป็นเป็น คล้ายๆเป็นฟิตเนส ให้เราเข้าไปใช้บริการนะคะ ก็ค่อนข้างใหม่นะทุกๆคนน่าจะรู้สึกว่าน่าจะเปิดได้ประมาณปีสองปีนี่แหละ น่าจะปี เนี่ยแล้วก็เขาก็สร้างตึก เพิ่มด้วยตึกใหญ่มากทุกคนตึกอีกตึกหนึ่งนะคะ ก็เห็นน่าจะเป็นสี่ห้าชั้นนะ ประมาณสี่หรือห้าชั้น แต่ว่าที่นุ้ยอยู่ตึกเนี้ยประมาณ เอ่อสองชั้น เออแล้ว อย่างที่นุ้ยบอกอันนี้อยู่ชั้นล่างอืมแล้วเวลาคนข้างบนผู้อาศัยพักอยู่ข้างบนเนี่ยเขาเสียงดังเนี่ยเราก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากนะคะ ก็ ทำใจ <laughs> ทำใจนะคะ เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าคนอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าใครมีลูกเล็กๆด้วยนะ ยิ่งห้ามยากนะคะ เพราะเด็กๆเขาวิ่งเขาซนเราก็ทำใจอย่างเดียว <laughs> ก็อีกสองเดือนก็ ก็คงต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ ก็รอเข้าบ้านใหม่ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนหน้าตาแกงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยขอทำแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นุ้ยก็ต้องลาไปก่อนมาชวนคุย แล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ ไว้เจอกับนุ้ยใหม่อีกคลิปหนึ่งนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ